สวัสดีครับซุบซิบหมอลำครับ เข้าข่าวกันเลยนะครับ FC ฮะสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวครับ เมื่อช่องต่อต่อช่องหนึ่งครับ ได้ออกมาตัดพ้อเรียกว่าแฉความสัมพันธ์ขุดพฤติกรรมหนุ่มบาร์โฮสคนหนึ่งซึ่งตอนนี้กลายเป็นเลขาคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ โดยช่องดังช่องนี้ก็ได้ออกมาโพสต์รัวๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ประมาณว่าสมภารกินไก่วัดมันไม่ใช่นะ คุณหลอกดาวและหลายๆโพสต์อีกมากมายที่ช่องต่อต่อช่องนี้ออกมาโพสต์ครับ เรียกว่าทำเอา FC คนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับไม่พอใจเรื่องนี้กันเลยทีเดียวฮะ FC งานนี้คนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเพจดังเจ๊เก่ามาดามสวีเดนเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ว่าช่องดังในตอตอช่องนี้ คืออะไร คุณรักผู้ใหญ่บ้านแบบไหนทำไมต้องโจมตีกันแบบนี้ ถ้ารักผู้ใหญ่บ้านจริงก็ต้องสนับสนุนและโฟกัสแต่สิ่งดีๆสิ ไม่ใช่ออกมาพูดเพื่อทำลายกันแบบนี้ นั่นก็แสดงว่าคุณรักไม่จริง ถ้ารักกันแบบหวังดีจริง ไม่ว่าศิลปินที่เรารักจะเป็นอะไรคุณก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของศิลปินของตัวเอง
เสียงจากชาวเน็ตหลั่งไหลไม่หยุดเข้ามาแสดงความคิดเห็นพูดถึงเรื่องนี้กันรัวๆว่า จริงค่ะ ความรักไม่ว่าชายหญิงหรือเพศไหนก็คือความรัก มันเป็นเรื่องของคนสองคน ทำไมต้องเอามาเป็นดราม่าใหญ่โต วันนี้หันมาจับผิดผู้ใหญ่บ้าน พรุ่งนี้จะเป็นใครต่อ ใครรับประกันได้บ้างว่าช่องนี้พูดจริงทั้งหมด เขาโสดนะ จะมีใครสักกี่คนที่จริงใจกับเขา มันคือเรื่องส่วนตัวไม่ใช่หรอ เรื่องนี้มันดูมีคนปั่นกระแสบอกตรงๆ เริ่มไม่เชื่อใจช่องดังแล้วค่ะ รักผู้ใหญ่บ้านจะเป็นอะไรก็ช่างก็อย่างรักอยู่ดี
และหลังจากที่เพจมาดามเมืองนอกได้ออกมาปกป้องผู้ใหญ่บ้าน และพูดถึงความหมายของคำว่า bisexual คือชอบทั้งหญิงและชายไม่ใช่เกย์ทางด้านเพจคู่ปรับอย่างบ้านหญิง DK เพจดังที่อยู่ฝั่งตรงข้ามฮะ ก็ได้ออกมาโพสต์สวนกลับทันทีว่า แปลให้ถูกได้ทั้งหอและคอสรุป พอพอสวยได้ผัวชอบคอ แอปแมน เข้าใจความรู้สึกพอพอหรือยัง มีผัวที่ชอบแอบไปเป็นเมียชาวบ้านมันจุกอกยังไง ตัดภาพมาที่เจลินสาสองอีเจดิวแอปแมนอันที่ตัวเป็นกระเทยเพื่อจับกระเทยแก่ทำเมียเพื่อเงิน เจลินเจ็บจุกโดนกระเทยแอปแมนเอาทำเมีย งานเลยงอกไงตอนนี้
ทว่างานนี้ฮะ FC ต้องบอกเลยว่าฟาดกันดุเดือดไปมากันเลยครับสำหรับ FC แฟนคลับแต่ละคนแต่ละข้าง ส่วนกระแสก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับ ข่าวก็คือข่าวจริงไม่จริงมันก็คือสิทธิ์ส่วนตัวของใครของมันครับ ส่วนเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงผู้ใหญ่บ้านจะออกมาตอบโต้ หรือชี้แจงเรื่องนี้ยังไงบ้าง ก็คงต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปครับ FC ฮะ